ชุดโคมไฟหนีบโต๊ะอเนกประสงค์ที่นี่แจ็คสายฟ้าอะไหล่มือถือและอุปกรณ์เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างไปดู ชุดขาโคมไฟ ที่หนีบขาโต๊ะ และตัวครอบโคมไฟ โคมไฟตัวนี้ออกแบบขาตั้งเป็นแบบหนีบ วัสดุทำจากอลูมิเนียมโลหะ เมื่อพี่ช่างนำไปใช้งาน ตัวขาสามารถหมุนได้ 360 องศา มีสปริงยืดหยุ่นเหมาะแก่การเคลื่อนย้าย และส่วนหัวของโคมไฟสามารถปรับขึ้นลงและหมุนซ้ายหมุนขวาได้ สำหรับหลอดไฟสามารถใช้ขั้ว E27 ด้านหลังของโคมไฟจะมีช่องระบายความร้อน ตัวสายของโคมไฟจะมีความยาว 1 เมตร พร้อมสวิตช์เปิดปิดในตัว ไม่ว่าพี่ช่างจะนำไปเขียนงาน หรือจะนำไปใช้ในโต๊ะทำงานของพี่ช่าง โคมไฟตัวนี้ตอบโจทย์พี่ช่างมากๆเลยค่ะ ไอเทมลับแบบไม่ลับที่พี่ช่างต้องมีติดร้านกันแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคลิปรีวิวสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวต่อไปค่ะ สนใจสินค้า อินบ็อกซ์สอบถามเพิ่มเติมได้ เรามีแอดมินรอตอบ ร้านสายฟ้าของเราจัดส่งทุกวัน ชิ้นเดียวเราก็ส่ง ขอบคุณค่ะ